เอารถ ตอกๆนี่มาครับเอาเครื่องแล้ว เอาเครื่องเข้าไปในบ้าน แล้วเราไปได้ตัวขี่รถไปนี่นึงไปที่ไปทางได้เฮาน่ะ เฮายัง นี่ จะเอาเครื่องขึ้นรถนี้ไปพี่น้องเอาขึ้น ปากห้วยหุ่นแล้วมัน ขึ้นบ่ได้ มีหยังดอกอันเป่าซินะ
ฮะ
บ่มีหยังดอกมีแต่เป่าซินะไหนแม่นบ่มีหยัง
เออ อู้เมา
เมานึ
โดย
น้อยแก้มเป็นหยังแก้มนะ ผู้ใดแต้มแก้มให้น่ะ
เอาลงสตอรี่เด้อ
ซ่าน้อยซ่องซ่ามันเขาแต้มแก้มพุ่นน่ะ
เฮ็ดอยู่ข้างๆนี่ เอาอัน ทางนี้ก็เที่ยวไปเนี่ยพ่อไปว่าที่ว่าเนาะ
เอาใส่ไปเนี่ย
จะเฮ็ดได้ลูกจะเฮ็ดลูก
หาไปหาปลาเลยเด้อ
โดย เราเอานี่ไปแก้มพร้อม
ได้ยินบ่
โดย
หาปลาจากมือเด้อ
โดยเอาปลาเพียเนาะ
เอาหยังก็เอาหมดเนี่ยมาแต่ปลาใหญ่เอาน้อยก็เอา
ไปใหญ่กับปลาน้อยก็เอา
อือ อยู่ถึงมา อันนี้ได้เดือนแล้วติเกือบได้เดือนแล้วละ
เข้าอยู่
อ่ะฟอนให้เบิ่งเด้ ฟอนให้เบิ่งเด้
ลาเมื่อน้ำปูเด้อ
ขี่รถไปนำเข้า
เอาขี่รถไปกันเลยจะเห็นบ้านเขาจักเลาะไปเบิ่งไหนบ้าน
ลงไป
อืม
ฮะ
ไปเอาเนาะ ไปเด้อ
ค่อยไป
มานั่งเฮียลูก
ขี้ยาน เบียร์นี่ตกขี้ยานนั่นเด้อ
การมานั่งเฮีย
นั่งหน้าอีน้อยนะนั่งหน้าพ้นเออจับเอา
ไป เบิ่งเอาเนาะเฮาเบิ่งเอาเนาะ
เออ
เอาได้แล้ว
คอยไปเด้อ
โอเคเนาะ
เออโอเค
ตัวจะได้มาบ่ค้างอยู่นะเป็นชั่วโมง
เป็นยังนะ
นี่นะ
เออเขาเอาเบียร์ให้กิน
เอาพี่น้องอย่าตางนี่ขึ้นไป ตางเครื่องตางข้องขึ้นไปบ้านนู้น โอ้ไก่เติบมาก็ได้เว้ยมามอมานี่บ่แม่นมอ
แห้งแห้งว่าน้ำน่ะ
น้ำแห้งหลายนึ
แต่ละมือก็แห้งน้ำอยู่แห่น้ำ
โอ้มื้อนี้เห็นก้อนเบิดเนาะ
แห้งเมื่อวานกับมื้อนี้นี่แห้งไรน่ะ สงกรานต์เราเห็นอัดเขื่อน
โอ้
แล้วสงกรานต์เราเห็นไก่ป้อย
เออ
บอกว่าคนบ่แห้งมาจกค่ำได้เราเพิ่นป้อย
เออ
เพิ่นป้อยน้ำใส่มันขึ้น
ปล่อยใส่บ่ให้เขาขุดนึ มาเบิ่งที่เพชรน้ำโค้งอยู่พี่น้อง บ่เคยมาจากเฮือก็ว่าไกลแห่ไกลว่า มาฮอดจากเฮือ โอ้ ทางบ้านลับแลพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมาเห็นเมาเถอะ เพื่อนจะลง
โอ้โอ้
โอ้ยเด้อเขา ไอ้ดาวก็บ่
ไปไปไป เกือบตก ตกน้ำทั้งอ่ะ
น้ำกอนก็บ่มีน้ำกอน
ทั้งเป่าอ่ะ รถนี่เขามาแต่งได้นะเหรอ
เอาหัวค้ามา
โอ้รถนี่เขามาแต่เวียงจันทน์พุ่นนึ
โ
อ้
รถซื้อไม่นะ
มันเป็นหม้อพรชุดควัน
เจ้านะ
บ่นั่นน่ะ เขามาเห็นยังเกาะ เขามาเห็นยังฮีลาเฮียเวียงจันทน์น่ะ รถข้ามมาแต่เวียงจันทน์พี่น้องคันอยู่นี่บ่มีรถข้ามมาได้พี่นะ เป็นบ้านพี่น้องเขาจน เข้าไปพานแต่นี้
ลูกปักไล่มา
เขากินข้าวเจ้ากิน เขากำลังมวนพี่น้อง ພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້າບ້ານລັບແລ ເຂົາເຈົ້າກິນເຫຼົ້າເດ້. ເຂົາເຈົ້າກະມ່ວນແທ້ວ່າພີ່ນ້ອງ ເຕັມໜ້າເຕັມຕາ. ໂອ້ ຕາຍແລ້ວ ເຂົາເຈົ້າກິນເຫຼົ້າພີ່ນ້ອງ. ເອົາ ຖ່າຍຮູບເອົາເດີ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ. ນີ້ຈະເປັນປ້າຍບ້ານເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ແມ່ນປ້າຍປະຈຳບ້ານເຂົາເຈົ້າຢູ່ຫໍປະຊຸມເຂົາເຈົ້າ. ຈະຂາຍເຄື່ອງຂາຍຂອງ ຂາຍຫຼາຍຢ່າງ ຂາຍນ້ຳແຂງນ້ຳເຄື່ອງກໍມີຄືບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນວັດເຂົາເຈົ້າຢູ່ພຸ້ນ ວັດເຂົາເຈົ້າຢູ່ເທິງພຸ້ນ. ເຮົາແກ່ບໍ່ກິນເຫຼົ້າກິນຢາຫຍັງເນີ? ອໍ ເດັກນ້ອຍມ່ວນມື້ນີ້ເນາະ. ທາງເຮືອນເຂົາໄປຮີຕິ. ເອົາ ເຂົາເຈົ້າຈະກິນເຫຼົ້າກິນຢາກັນ. ເອົາ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈພີ່ນ້ອງ. ເຂົາເຈົ້າກິນເຫຼົ້າກິນຢາເດ້. ຍັງບໍ່ຫາກັນເປີດເພງເປີດຫຍັງໃນນີ້ນະຕິ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້າ ເຮືອນເຂົາເຈົ້າ. ລົດນີ້ມາແຕ່ແຂວງວຽງຈັນພຸ້ນ ເຂົາເຈົ້າຂ້າມເຮືອມາພີ່ນ້ອງ. ຢູ່ພີ້ຈະບໍ່ມີທາງ. ເອົາ ສະບາຍດີ ເຊີນແຊບ ເຊີນແຊບ. ວ້າໂທ້
ຂາຍເອົາແນວໂຮມນະ ແນວໂຮມເມືອງນີ້ນະ.
ເອົາ ເອົາ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຫ້າມມາຮອດ ຫ້າມມາຮອດ. ຮະ
ບໍ່
ມາ ແລ້ວພໍ່ອີເມບໍ່ມາຫວາ?
ບໍ່ ມາແຕ່ເມຍມັນກັບລູກ ກັບລູກ. ດຽວມາຖ່າຍບ້ານຊົນນະບົດແທ້ໆນີ້ນະ. ຄືວ່າບ້ານເຮົາເປັນບ້ານຊົນນະບົດເນາະ ບົດແທ້ໆບໍ່ວະ?
ແມ່ນແລ້ວ ແມ່ນແລ້ວ.
ມັນບໍ່ມີຫົນທາງ ບໍ່ມີໄຟຟ້າ ບໍ່ມີນ້ຳປະປາ ນັ້ນມັນກະຄືວ່າເປັນບ້ານຊົນນະບົດເນາະ ຈະຖ່າຍໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເບິ່ງ.
ໂອເຄ ສົນໃຈຢູ່.
ເອີ ສົນໃຈ ເຂົາສົນໃຈແບບນີ້ ມັນຊະ ຢາກເຫັນ.
ຕູ້ບໍ່ໄປວັດເນີ? ບໍ່ໄປວັດເນີ?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ບໍ່ໄປມື້ນີ້ ບໍ່ໄປວັດເດີ. ມື້ແລງບໍ່ໄປວັດເດີເນາະ.
ໄປ.
ໄປຕິ. ເອົາ ບ້ານເຮົາມ່ວນເວີຍ ປີໃໝ່ບ້ານເຮົາມ່ວນແທ້.
ຄົນລາວຫຼິ້ນກັນມ່ວນ.
ບໍ່ ບ້ານອື່ນບໍ່ມ່ວນ ຄືບ້ານນີ້ ບ້ານເຮົານີ້ມ່ວນ.
ເຈົ້າແມ່ນຄົນນັ້ນໃດ?
ຄົນລາວ.
ຄົນລາວ.
ຄົນແກ່ນທ້າວຂ້ອຍນະ.
ກໍມ່ວນບໍ່ ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ ມ່ວນ.
ມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ຄົນລາວມ່ວນບໍ່?
ມ່ວນ.
ເອົາ ປິ່ນໜ້າມາພີ້ແມ່ ນີ້ຕາຍໄປຊະກ່ອນ.
<laughs> ເອົາ ພີ່ນ້ອງມາເລາະເບິ່ງບ້ານເຂົາເຈົ້າ ບ້ານເມືອງລັບແລ ບ້ານລັບແລ ເຂົາເຈົ້າກໍຫຼິ້ນການມ່ວນຢູ່. ໄປມາຕູ້ ໂອ້ຍ ມາ ພີ່ນ້ອງເຂົາເຈົ້າຈະຫຼິ້ນກັນມ່ວນກວ່າບ້ານເຮົາກ່ອນ ເພາະວ່າບ້ານເຮົາກະຫຼິ້ນແບບ ຫຼິ້ນແບບຄົນລະຢ່າງພີ່ນ້ອງ. ບ້ານເຂົາຫຼິ້ນສົມ ບ້ານຊົນນະບົດເຂົາເຈົ້າ ເຂົາກໍມ່ວນຂອງເຂົາເຈົ້າ. ນີ້ກໍມ່ວນ. ເຂົາມີວ່າຈະຂຶ້ນນີ້ພີ່ນ້ອງ ວ່າຈະຂຶ້ນນີ້ ວ່າຈະຂຶ້ນນຳ ຂຶ້ນມານີ້ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ ມັນຊັນໂພດ. ເຫັນນ້ຳຂອງຢູ່ເດ້. ວ່າຈະຂຶ້ນໂຕນີ້ ຂຶ້ນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ມັນມາຂຶ້ນພີ້ບັດນີ້ນະ. ນີ້ຈະແມ່ນໂຮງສີເຂົ້າເຂົາເຈົ້າພີ່ນ້ອງ ໂຮງສີເຂົ້າຍັງສີໄດ້ຢູ່. ນີ້ເປັນໂຮງສີເຂົ້າເຂົາເຈົ້າ ແຕ່ເຂົາເອົາຈັກມັນອອກໄປໃສ່ວຽກເນາະ ຮອດຍາມເນາະ ເຂົາເອົາຈັກມາໃສ່ ເອົາຈັກລົດໄຖນາເຮົານີ້ໃສ່. ເຂົາຈະໃຊ້ແຜງໂຊລາເຊວເດີພີ່ນ້ອງ ແຕ່ລະມື້ມາ ແຕ່ລະຄືນ ແຕ່ລະເວັນ ເຂົາຕ້ອງໃຊ້ແຜງໂຊລາເຊວນີ້ ໂຕນີ້ໃສ່ ນີ້ໃສ່ໂຕນີ້. ນີ້ຈະເປັນເຮືອນເຂົາເຈົ້າ ເຮືອນເຂົາເຈົ້າ. ແຜນເຂົາເຈົ້າບ້ານນີ້ມັນບໍ່ມີໄຟຟ້າ ເພາະວ່າຈະໄດ້ຍ້າຍອອກຈາກເຂດນີ້ໄປຢູ່ທີ່ໃໝ່ ທີ່ອື່ນ ເພາະວ່າມັນມີ ເຂົາຈະເຮັດເຂື່ອນ ເຂື່ອນຢູ່ບ່ອນລຸງແຊມກາຍມານະ ເຮັດເຂື່ອນຫັ້ນ ແລ້ວມັນຈະຖ້ວມທີ່ ເພິ່ນວ່າ ແລ້ວແຜນມັນເຂົາຈະ ບ້ານນີ້ຈະໄດ້ຍ້າຍ ແລ້ວເຂົາກໍບໍ່ເອົາໄຟຟ້າມາໃຫ້ ບໍ່ເອົາຫົນທາງມາໃຫ້. ອັນນີ້ແມ່ນຫຍັງອັນນີ້ນະ? ຢາແມ່ນຫຍັງ? ໃບຫຍັງ? ບອນມັນເປັນຢາ. ໂອ້ ໂອ້ ເອົາມາກິນ ເອົາມາເຮັດຢາວ່າກໍເວີຍ. ເຂົາວ່າແມ່ນໃບຊາຫັ້ນເນາະ ແມ່ນຊາ. ຕົວ ເຈົ້າບໍ່ຢາມຂ້ອຍ ຂ້ອຍມາຢາມເຈົ້າບັດນີ້ນະ.
โอ้ พี่น้อง เลาะบ้านเขาเจ้าก่อน เอา ผู้ใดเข้ามาชมแล้วเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงแซมแด่ เพื่อหลายผู้หลายคนเขาจะมาเห็นบ่อน เห็นว่าบ้านลับแล บ้านลุงแซมเคยเอิ้นว่าบ้านลับแลเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีหยังจักสิ่ง มันบ่มีไฟฟ้า บ่มีน้ำประปา บ่มีหนฮอดหนทาง คนจะเดินจะเที่ยว เที่ยวแต่ทางเฮืออย่างเดียว เฮือก็บ่มีค่าเฮือโดยสาร มีแต่เฮือส่วนตัว เอา คลิปนี้ลุงแซมก็อีขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อน มาแล้วก็ลิ้นพันกันพี่น้อง เขาเอาเบียร์ให้กินแฮะกินว่าจนเมา ขอจบคลิปแต่เพียงส่ำนี้ก่อน ພົບກັນຄລິບໃໝ່. คลิปนี้ลุงแซมขอกล่าวคำว่า สบายดี.